กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับรายการเล่าสู่กันฟัง EP ที่ 3 ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กน้อยกับคุณพ่อท่านหนึ่งค่ะ โดยมีเรื่องราวว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่ง มีสีหน้าแสดงอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนัก พ่อของเขาจึงให้ตะปูกับถุงหนึ่งให้กับเขานั่นเอง พร้อมบอกกับเขาว่า ทุกครั้งที่เขารู้สึกโมโห หรือโกรธใครสักคน ให้ตอกตะปูหนึ่งตัว เข้าไปที่รั้วที่หลังบ้าน วันแรกผ่านไป เด็กน้อยคนนั้นตอกตะปูเข้าไปที่รั้วหลังบ้านถึง 37 ตัว แล้วก็ค่อยๆลดจำนวนลงเรื่อยๆในแต่ละวันที่ผ่านมา อย่างน้อยที่สุด ก็คือการรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองให้สงบ ซึ่งง่ายกว่าการตอกตะปูตั้งเยอะ และแล้วหลังจากที่สามารถควบคุมตนเองได้ดีขึ้น ใจเย็นขึ้น เขาจึงเข้าไปพบพ่อ และบอกกับพ่อของเขาว่า เขาสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้แล้ว ไม่มุทะลุเหมือนแต่ก่อนที่เคยเป็นนั่นเอง พ่อของเขายิ้ม และบอกกับลูกชายว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง เจ้าต้องพิสูจน์ให้พ่อรู้ โดยทุกครั้งที่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ฉุนเฉียวของตนได้ ให้ถอนตะปูออกจากรั้วหลังบ้าน ครั้งละหนึ่งตัว วันแล้ววันเล่า เด็กน้อยคนนั้นก็ค่อยๆถอนตะปูออกทีละตัว จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม จนในที่สุด ตะปูทั้งหมดก็ถูกถอนออกมา เด็กน้อยดีใจมาก รีบวิ่งไปบอกกับพ่อของเขาว่า พ่อผมทำได้แล้ว ในที่สุดผมก็ทำจนสำเร็จ พ่อไม่ได้พูดอะไร แต่จูงมือของเขาออกไปที่รั้วหลังบ้าน และบอกกับลูกว่า ทำได้ดีมากลูก และเจ้าลองมองกลับไปที่รั้วเหล่านั้นสิ เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนกับที่มันเคยเป็น จำไว้นะลูก เมื่อใดก็ตามที่เจ้าทำอะไรลงไป โดยใช้อารมณ์ สิ่งนั้นมันจะกลับมาเป็นรอยแผล เหมือนกับการเอามีดที่แหลม ไปแทงใครสักคน ต่อให้พูดคำขอโทษสักกี่หน ก็ไม่อาจลบความเจ็บปวด ไม่อาจลบรอยแผลที่เกิดขึ้นกับเขาคนนั้นได้ ฉันใดก็ฉันนั้น กับคนที่เรารัก คนที่รักเรา และที่เรารักนั้น เปรียบเสมือนอัญมณีที่มีค่าที่หายาก เป็นคนที่ทำให้เรายิ้ม เป็นคนที่คอยให้กำลังใจ และยินดีเมื่อพบกับความสำเร็จ คอยเป็นคนที่ปลอบใจเรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา และจริงใจกับเราเสมอ แสดงให้เขาเห็นว่าเราห่วงใยเขามากแค่ไหน และระวังสิ่งที่เราทำไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำ และจงจำไว้เสมอว่าคำขอโทษ ไม่ว่าเขาจะยกโทษให้เราหรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วคือ รอยร้าวที่เขาคงไม่มีวันอาจลืมได้ตลอดไป